สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสนๆทุกคนซันชายซีนุนิวเองครับผม
ใช่ครับ
วันนี้เรามาถ่ายนิตยสารแพรวนะครับผมมีหลายลุคมากๆใช่ครับผม
ก็วัน อืม ใช่ครับแล้วก็ หลาย location ด้วยครับ
ใช่มีหลายลุคแต่ตอนนี้เรานั่งอยู่ครับ ไปก็ได้
เออ
ห่อได้ครับ
กินคำฮะ
คิดไม่ทัน
<laughs> พออืม
อยากห่อได้มัน
เอาจริงเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าตอบไม่ทันนะคิดไม่ทัน
อืม ผมก็
ต้องจริงจังหรือว่าเล่นๆได้ครับ เห็นไหม
อุ๊ยยังห่อได้มั่งอ่ะ น่ารัก
หล่อ จน กินน้อย
<laughs> ยิ้มสเออ
โอ้ยไม่ทันจริงฮะ
น่ารักยิ้มสวยกินเยอะครับ
ถ้าน้องพูดว่าเป็นข้อดีก็เป็นข้อดีครับ
ข้อดีกินเยอะ
จนนี่ข้อดีไหมข้อดี
เยอะเท่า เท่านี้เลย
หล่อเท่ smart
อันนี้คือข้อเสียเหรอ
ไม่มั่นใจเลยตอนนี้
ข้อเสีย ขี้เกียจออกกำลังกายครับแล้วก็ น่ารักกว่าเฮียแล้วก็ เฮ้ย ไม่ออกอ่ะ
เขาเสียเหรอฮะกินเก่งฮะ
เอ้า
คอนฟ lict กันไหม อะไร
อันนั้นข้อดี
เป็นตัวเองครับ
อบอุ่นครับ
ไปยุโรปครับ
เฮ้ย ไปเล่น เครื่องเล่นที่น่ากลัวน่ากลัวครับด้วยกัน
แล้วถ้าคน
เขาไม่ชอบเครื่องเล่นน่ากลัวน่ากลัว ก็ต้องเล่น ครับผม เพราะว่าอยากเล่นใช่ในฝันก็อยากให้เล่นด้วย
อ๋อเล่นในฝันโอเค
อยากให้เล่นด้วย ฮะ เปล่าครับ
เหมือนมีคำสั่งนะครับผม สะดุดบ่อยครับเดินชน
อ่ะอ่า
ไปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยแหละครับ
อืมผมอยากไปใต้ทะเลครับแต่ว่าไม่เอาใต้ทะเลที่แบบน่ากลัวนะใต้ทะเลแบบเมืองใต้ทะเลเงี้ย ดูเพอเจอร์เนาะ
ไม่ต่างกัน โอ้ยมีคนรู้จักด้วย
อุ๊ยตอบเร็วไม่ได้อ่ะ
อันนี้ตอบเร็วไม่ได้ต้องคิด
เหมือนอะไรอ่ะ ให้เฮียเหมือนอากูมอนก็ได้
อากุมอน
เป็นดิจิมอนตัวเหลืองๆที่เป็นไดโนเสาร์
ดิจิมอน งั้นหนูเหมือน แมว การ์ตูนแมวสักเรื่องหนึ่งแหละคิตตี้ละกันอะคิตตี้ก็เหมือนแมว
ที่ อาคิตตี้ก็ได้
ไม่เคยขนาดนั้นครับผม ตกหลุมรักแบบไหน
เคยแต่แอบชอบมา
ไม่เคยตกหลุมรักเลยอ่ะมันยาก
ไม่ อืมไม่มีแบบ
นั้นแล้ว at first sight แบบรักเลยแล้วก็
ตก อืม
ขนาดนั้นไม่เคยครับ
อ่า อันนี้ก็ได้ อืม
ครับ
อืม
อุ้ยเดี๋ยวนี้น้องแบบหมั่นเขี้ยวผมครับทุกคน ก็ฝากแพรวนะครับผมในเดือนกรกฎาคมด้วยก็มีหลายลุคเลยนะครับผมมีทั้ง indoor outdoor แล้วก็แฟชั่นเซ็ตสวยๆจากนิตยสารแพรวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ฝากคอลัมน์สัมภาษณ์ของพวกเรา2คนด้วยนะครับผมยังไงก็อุดหนุนกันเยอะนะครับผมฝากด้วยครับ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนทำหน้าน่ารักน่ารักหน่อย
หืม
ไม่น่ารัก
แล้วรักไหมล่ะ?